สวัสดีค่ะ ทุเรียนส่งนอกเด้อมื้อนี้ อืมกินโพดโพหมักมงหมักแตง <laughs> กินแห้งมาก
กลิ่นแรง
เปิดแล้วติหน้าต่างกัน
อืม
วิเนื้อยังดีๆอยู่เด้นี่เนื้อเนื้อดีนะ
เนื้อดี
แต่กลิ่นแรงมากเลยอะ ทุเรียนร้านเอเชียนะคะ กล่องนี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทประมาณเนาะถ้าคูณห้าเพราะว่ากล่องละร้อยห้าสิบโคน
ตอนนี้ค่าเงินห้าบาท
อย่าค่าเงินห้าบาทกินน้อยๆกันแป๊บหนึ่งอืมมันจะแซ่บค่ะ
กรอบ
อืม
เนื้อไก่
ห้าร้อยกรัมครึ่งโล
บ้านเราโลเท่าไหร่
โหก็ไม่ต่าง
สองร้อยสอง
แบบแบบไม่ปอกใช่ไหม
อืม ของปอกเองก็ปอกไม่ไหว
ถ้าเนื้อแบบเนื้อน่าจะโลสี่ร้อยไหมสี่ร้อยห้าร้อยได้ไหม
เออ
ถ้าแบบปอก
โลร้อย เนื้ออะไรนะหมอนทองพันอะไรสักอย่างโลร้อยหกร้อยเก้าสิบ
อืม อือหือ
แล้วไม่มีอีกเจ้าหนึ่งที่พี่เคยส่งให้พ่อแม่ ค่าขนส่งสามร้อยฮะฉันต้องซื้ออะไรถึง
ใช่เจ้าเดียวกันไหมอืม
เออ เจ้าเธอนั่นแหละ อีกเจ้าหนึ่งค่าขนส่งหกสิบเก้าโอ้
เอาก็เลือดแท้
ใช่มันคุ้มบ่เนาะ
นางว่า เราต้องเราต้องโทษได้อีกต่างหากมันบ่
อืม
เจ้านั่นนะมันจุดบล็อกข่อย
ใช่ไหม
มันกลัวเราประจานไง
พี่ก็บอก สั่งกรอบนอกนุ่มใน มันเละอยู่นะที่เอาไปอ่ะ
อืม
เปรี้ยวก็เละอยู่นะ
เหมือนกัน
เนื้อไก่ฉีก
เดี๋ยวก็ไปกินอยู่ไทย
กินให้คุ้ม
อีกสองปี อีกสองปี
โทษนะเด้อ
เรียนจบก่อน แต่ไม่ได้กินนานแล้วนะเรียน พักใหญ่แล้วนะ
กินอะไรวะ
สองสามเดือนที่แล้ววะ
เออช่วง ที่มันมาแรกๆอ่ะ
อืม
ปีนี้กินสามครั้งเอง
กินบ่อยอยู่นะปีเนี้ย กินที่ละสองกล่องที่ที่ละโล อืม
ตอนนู้น
เห็นนะ
ที่ตอนแรกๆอ่ะ มันกล่องละร้อยสามสิบอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังว่าแพงกันนะ
เนาะ
ที่ร้อยหกสิบ
ร้อยแปดสิบเขายังกิน
เห็นที่ขายในเฟซก็ร้อยแปดสิบ
อืม มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟอะไรที่เขาว่า
ไม่ค่อยกินเขาบอกว่าอร่อย
ไม่ค่อยกินกัน
แพง
อืม อืม
ตีนไก่
แซ่บแต่ข่อยอิ่ม กินข้าวฮักแต่อิ่ม
สุภาเส้นเส้น ต้นหอมจ้าทุกคนเอาไว้ใส่น้ำยาขนมจีนค่ะ อืมเย็นนานเฉียเฉียดใส่ อืมผักอีตูซอค่ะ ไม่ได้ปลูกแต่เกิดขึ้นเอง เพราะว่ามีเมล็ดจากปีที่แล้ว
อืม
ขอบคุณค่ะ